ไปไปหีไปหมูกระเทยทั้งหลาย ว้า หากินเสียสัว ว้ายว้ายว้าย ว้ายหากินเสียสัว สุกติมาถึงโลกข้างโลกแน่แต่หมูปอบ คนละจีนอีน้องจุ๊บแจงกู <laughs> สวัสดีได้กอกจนเก้าอีแม่เอ้ย กระท่อมกระเทยกลางทุ่งนาขี่กระต่ายคือมองอากทำใจผู้ใต้หำใหญ่บ่มีไผ่ทอง หลบมานอนลีตั้งแต่วันที่น้องเป็นข้าวว่ามือนั้นโอ้ย อาสำนี่ละมือนี่คือเป็นเมียเมียจังไหนผู้ <laughs> ป้าด พี่น้องทางนี้มาหลายแต่ค่ะบ่มีหอดมองสีนางมีแต่มองแลนเล่นเอาโลด <laughs> คันล่องเก็บบัตรนี่มีพ่อหาคนบ่นอ เอ้ยด้วยความสวยจึงได้เป็นดาราของช่องเจ็ดค่ะ ละครเด็ดหลายเรื่องก็บาหวือ อวสานผ่านมายังล่ำลือ ช่วยปรบมือดังๆให้กับกบสุวรรณันท์หน่อยค่ะ โอ้ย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 อายอย่าดึงอย่าดึง มาดึงคักดึงแน่แท้อายลงไปสี่จักบาทดิ โอ้ยพี่น้องเอ้ยซากได้มาทางนครพนมเนาะดี ดีทางเจ้าภาพเพิ่นต้อนรับอันดับแรกห้องน้ำบ่มีก่อน สองบ่มีขัน ก็ด้วยความว่าข่อยมาแต่ไก่เนาะข่อยมาแต่ชุมแพอีแม่เอ้ยข่อยก็ไปนั่งขี่ก่อนกับบ่มีข่อยจ้างเสียจังใดข่อยก็นั่งขี่ขาข้างนึงยันไว้จังซี่ล่ะอีแม่เอ้ย บ้านนี้หลวงพ่อจังใดจังเปิดประตูเข้ามาแหม่ว้ายพระนาหลวงพ่อก็เลยข่อยก็ตื่นพ่อหลวงพ่อบัดสิเว้าคือหลวงพ่อแหม่จังใดจังมาขอกุหลาบแดงในหมอลำพะนะ ข่อยเบิดคำสิเว้าหลายข่อยแล้วบ่มีกุหลาบแดงค่ะมีแต่กุหลาบดำโดยตรงค่ะคุณพ่อ ป้าด เด็กๆเลยน้อยก็รู้จักจับหมอกจับมือเนาะส่วนใหญ่ขึ้นมามันสิบ่จับแนวอื่นบ่อีแม่เอ้ย โอ้ยเห็นพี่น้องทางนครพนมหลายๆจังสิอยากซอยใส่พี่น้องเด้บ้านนี้เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย เพิ่นว่านกแต่แต่นี่บินความป้าหญ้าค่าพี่น้องยุคหีพัฒนานี่สีไปตะพืช หีบ่มีความคืดนี่สีได้ค่อยเดียว ซุ่มใดหีเขี้ยวลอสีแต่ผัวไทยบ้าน ซุ่มหีขี้คานบ่พ่อค่อยจักเทียนี่กะว่าซอย ห้องเที่ยวกะข้างนี่แสดงว่าไทยบ้านนี่สิมีแต่หีขี้คานเนาะค่ะ อันนี้ก็จ้า ขอสวยเอาสวยอย่างค่ะนะคุณพี่เอาเอา
สวยสวยเฮ้ยนี่ฟังสวย ชาวหมอลำอุจักนกกระแต อันนี้เขาแก่ว่าสีอันนี้ว่าสวย
อุ้ยให้เขาแก้ไปสี่พะนะเสียใจค่ะหมอลำให้เขาแก้ไปสี่ค่ะหมอลำหาบหีไปเขาสี่เองค่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ตั้งเปิดวงมาตั้งคณะหมอลำมา10 ปีแม่อีพออีแม่เอ้ยบ่มีผู้ใดมาจ้างข่อยจ้าเทียเป็นน้ำข่อยบ่งามหรือเป็นน้ำข่อยจังใดคือแม่จังเดียวจังบ่มีคนมาจ้าง ขอบคุณค่ะนี่ล่ะโอ้ยอีล่ะให้ขึ้นมา20 บาทขึ้นไป20 ล้านเด้อไปใส่มาใส่กระไปมาปลอดภัยเด้อ
ปลาแดกฉีกปลาร้า
ซุ่มบ่ให้นั่นระวังตัวเองโลดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉีกปลาแดกฉีกปลาร้า ฉีกปลาแดกฉีกปลาร้า
เอาแม่งไผ่มาอีกเนาะ
ชีนาไฟชีนาฝุ่น ชีนาฝุ่นชีนาไฟชีนาไฟชีนาฝุ่น ชีนาฝุ่นฉีกปลาแดกฉีกปลาแดกกะฉีกปลาร้า ฉีกปลาแดกกะฉีกปลาแดกกะฉีกปลาร้า ปลาแดกฉีกปลาแดก <laughs> สวัสดีค่ะ ความรักก็เหมือนลุงตู่ เขาไม่ให้อยากอยู่7 ปี 8 ปีก็อยากอยู่ ว่าวเดียวก็ไป
อ้าวแม่ยายเจ้าสิไปใส่เดี๋ยวนี้ มาเบาเรียกกลับไปมาเบาเรียกกลับไปแต่มาพาเรียนตลกใกล้คุกแถบมือนี่ <laughs>
ว่าวเดียวก็ไปตัวเขาบอกให้อยู่8 ปีก็อยากอยู่
เอาเจ้าบ่เข้าใจบอกคำว่าหน้าด้านค่ะ
เอาหน้า ดี
เราจะทำตามสัญญาขอเวลา
ลาอีกไม่นาน
อีกไม่นาน 8 ปีโดยตรงค่ะ
โต้ไผโต้มันเด้อ
<laughs>
โอ้ยอันละ
จ้า
อันแม่มานั่แฟนได้ล่ะนี่ขนาดได้ยินข่าวว่าแฟนแม่ใหญ่มานี่
มาใส่ละไม่ไง
เอาหัวข่อยก็อยู่นี่แม่ล่ะ
เอาแฟนเจ้าเป็นผู้ใดผัวเจ้าเป็นผู้ใดแม่
ว้าวไปเขาฮู้จักเบิดที่เบิดแดนน้ำมูนี่ฮานัน
ผู้ใดเดี๋ยวนี้แม่บอกชื่อเสียงเรียงน้ำในเปียงเดี๋ยวนี้
ผัวกูนั่น
จ้า
ก็สอสอสนีนั่นดิผัวกู
อุ้ยอย่าว่านี่บ่นี่บ่นาเมียสอสอมาโซคือเห็ดปวกเท่าแท้แม่
สอสอสนีนี่เป็นผัวน้อยแม่ล่ะ
อุ้ย ผัวใหญ่ก็มีอีกติแม่
ผัวไงข่อยกะมีแหม่
ผู้ใดล่ะแม่
กับพ่อใหญ่ไพจิตนั่นดิผัวน้อยกู
เพื่อนมากินมีแต่ผู้มีตำแหน่งเท
นะ หมดธรรมดาที่คนมียศมีเกียรติได้ล่ะ
อัน แม่ ระหว่างผัวน้อยกับผัวใหญ่นี่ผู้ใดเลิศกว่ากันแม่
พ่อใหญ่ไพจิตเราดีอยู่หล่ะเราเท่ากะสร้างแต่ว่าไม่เราใหญ่ ใหญ่หล่ะสะเพีย
อันแล้วสอสอจะนี่นี่แม่ไปจังใด
เสน่ห์เสียอย่างเดียวล่ะพ่อใหญ่เสน่ห์เสียอย่างเดียว
เสียมองใดล่ะแม่
เราแตกเร็ว
โอ้ย กูละนาย
ลา
จ้าแม่จ้า
อัน ไม่ใช่สิมาจ้างหมอลำในลานี่ฮะนา
มาจ้างหมอลำติแม่
มาจ้างหมอลำไปงานในนี่ เอาคือสวัสดีดีงานเถอะละ
สวัสดีค่ะคุณแม่เจ้าภาพ
โอ้ยอันคุณแม่สำนักงานบ่นี่
เจ้าของสำนักงานหมอลำค่ะ
เนี่ย
จ้า
โอ้ยสำนักงานพดอันคู่ออกให้เมียนี่ล่ะ พดให้คุณนาย
โอ้ยนอกูละมังเงืดมังงอก
พดคู่ออกให้คุณนายเมียสสไพจิตรศรีวรขานเนี่ย
อ่างแต่ว่าเป็นเมียสสเพิ่นกระส่งเบาดูเนาะ
ลา อัน คณะหมอลำนี่แม่อยากมาจ้างปีหน้าจะมาใส่งานอีกไหมล่ะ
อันงานอะไรอีกละแม่คือจะได้จ้างอีกแม่
เอา งานเอาผัวไม่กับพองกันงานทาสแม่ก็สิจ้างมากไหมล่ะ
โอ้อันธาตุพนมเฮานี่บ่แม่
บ่ทาสสะดูกพอมึงอะล่ะ
แม่เจ้าภาพมาว่าเป็นตะแขวเฮียแท้เนาะมื้อนี้เนาะจ้า
ลา ล่ำซิ่งแม่บ่อยากได้แม่อยากได้ล่ำสังวัดขอนแก่นล่ำอรซ่อนอ่อนแอนแม่นาง
โอ้ ยแม่เอาแบบบักฟอนหวานหวานดาเป็นดาซี่เป็นซี่ขาเป็นขาดากันมาเรื่องตึ้งๆให้สะอื้นทื่นท่วงน้ำกันจังสีเลยติแม่
มีอยู่เตีย
มีแม่
แต่
จะพร้อมเซ็นสัญญาเลยบ่
อย่าเฝ้าล่ะอย่าเฝ้าให้แม่ใหญ่ไปให้แม่ใหญ่ไปปรึกษาพ่อใหญ่เสน่ห์ก่อน
โอ้จ้า
หูบ่ไผนี่
ผู้ใด
นางหยุมคำมงคลในนี่ ใส่นามสกุลกันเรียบร้อย
โอ้อันจดทะเบียนสมรสไปละแม่
เรียบร้อยเรียบร้อยแต่ว่าก่อนที่จ้างหมอลำนี่ฮะนะ
อันใดอีกจ้า
ให้แม่นี่ขอเบิ้งโตพระเอกนี่ล่ะ
อ๋อ บ่มีปัญหาค่ะคุณแม่ค่ะ
เตรียมพร้อมไหมอยู่บ่
พระเอกหนูแกงซี่แกงซี่แกงซี่
อัน แน่
นี่
ที่จอบตั้งสี่หมอลำเท่านี้ก็ได้
โอนอัวเด้อโอนอัวเด้อพี่คอยลงไปสี่ยักบาทสีนาวนะแจ๊ะ
<laughs> ลา คุณแม่สำนักงาน อันเฝ้าเอาหมอลำไม่คอยเบิ้งแน่ละ
จ้าอัน
เจ้าจะยางไปหาเราแล้วอยู่หันละ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่จะพามานั่งถ่ายอยู่นี่คุณแม่
จ้า แม่นั่งถ่ายอยู่เนี่ย
จ้าเราหันกระโบกนาคุณแม่ไปทางนู่นนะคะ
ไปทางเพีย
จ้าไปหาหันกระโบกนาไปทางโล่งสีกระดูกคุณไป
ไม่หยังโรคสีกระดูก
นี่เด้บ่เห็นตีตั้งอยู่ขอหม้ออยู่นี่
โอ้ หากินข้อมือไอ้ทาดต้องเอิ้นทาด ทาดใช้ดูก
โอ้ยข้อยจิว่าเอาหนึ่งสุฟังแม่
ว่าจังไหน
คอยนั่งแต่งหน้าอยู่หันแม่เด็กน้อยย่างกายคอยไปแม่
เออ
แล้วมาห้องกล้าขึ้นเว้ยเว้ยเว้ยผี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 พะนะ
แม่นผีบ่ขัน
มันเห็นหน้าคอยแม่คอยนั่งอยู่ข้างแม่
แม่นผีก็ไม่หยังขนาด
โอ้ยกะกระเทยนี่ล่ะ
<laughs>
อาถาอยู่นี่จะเข้าเมีย
เอาเฝ้าเฝ้าเฝ้าลาเฝ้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 า
จ้า ตีนลูกหลาอยู่ใส่ลูก
ครับว่าจังไดครับ
มีแม่เจ้าภาพมาจ้างหมอลำแม่บักลา
นี่แม่เจ้าภาพมาจ้างหมอลำข่าวดีตอนนี้แม่
โอ้ยจ้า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  จ้าล่ำออกไปล่ำออกไปให้แม่เจ้าภาพเพิ่นฟังตัวลูก
จัดไปเลยจัดไป
เอาอาจารย์หยุมให้นางจักบาทเนี่ยนะ
เฝ้าเฝ้า เฝ้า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 
เจ้ากะฟังเสียงพระเอกก่อย
ปลา เสียงคีย์บอร์ด
ขอขอบคุณพี่น้อง ท้องถิ่นดินอีสาน มาในงานทำบุญท่านพระคุณลุงป่า มวลศรัทธาผู้ใจกวง แสนเคยหักเคยห่วงสนามกวงกะแน่นอัง ทั้งพ้องยืนพ้องนาง งามพระป่านหน่วยแก้วเจริญแล้วดอกสู่คน ชาวอีสานลื่นลน เป็นหลานปูสังกษาความเป็นมาในทวนหลัง หากเป็นว่างเดียวแท้ ผู้ปกครองสิมีนา ตินนวัดสิเที่ยวมาลำลองให้ความมวล เดือนสิบมาฟ้าห้องหวน เมืองอีสานบอกกะแลง ยังมีน้ำดอกอยู่นา มีน้อ
สวดสวดเนี่ยจ้า
มาออดซ่อนเสียงเถอะละ
ว้ายเป็นไดแม่พระเอกข่อยแม่
เสียงดีปานดีเกี้ยวเข่าแต่น้อยแม่ก็ที่จ้างนะนี่ฮะนะ
จ้าอุ้ยจะเป็นดีค่ะ
จ้างไปพ่นเกี้ยวเข่าเบิ้ง จ้าง เนี่ย
จ้านี่แหละพระเอกข่อย
สวัสดีครับแม่เจ้าลู้ก
โอ ยสวัสดี
ว้าย
สวัสดีว้า ละไม่คือไงแต่
อันนั้นไม่ส่วนตัวค่ะไม่พกพา
ไม่ไงล่ะ
เดี๋ยวมันสิตื่นเด้ครับ
เสียงดีให้หลายไม่ใช่จ้างนะฮะนะ
อันเซ็นสัญญาเลยบ่แม่จ๋า
ฮะ
เซ็นสัญญาเลยบ่อุ้ยพระเอกกับซ้ำนี่แม่จะบ่ต้องไปคิดอย่างไร
เซ็นสัญญาเลย
เอ้ยคอยอยากเห็นเจ้าเห็นเต็มวง
ได้เวทีนี่บอเครื่องเสียงนี่บอ
เคียงเสียงกระโดยตรงค่ะอีแม่จ๋า
ยังอยู่แนวหนึ่งยังแนวหนึ่งล่ะ
ยังอันใดอีกล่ะแม่คือส่งเป็นวุ่นวายแท้แม่มื้อนี้
ยังนั่งเอกนั่งเอกมีบอ
อ๋อ แม่จ๋าจะเบิ่งหุ่นข่อยดูแม่
เออ
เป็นไดแม่หุ่นข่อยหุ่นดีบ่
หุ่นดีล่ะแต่ว่านั่งเอกสีงามคือโตบอ
โอ้ยหุ่นดีจังสี่เลยล่ะแม่
จ้า
เจ้านั่งถ่าอยู่นี่แม่ก็จะเอาไปนั่งเอกออกมาให้เจ้าเบิง
เอานางเอกมาละ
แม่ไปเอานางเอกมาไป
เอาแบบอรชอนออเดนฟ้อน
โอ้ ยเจ้าเซ็นสัญญาเลยเด้อ
งามๆหวานๆจ้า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 
เอาอาจารย์โอ๊ตจวดจาดมาลาดฟาดบึ้มให้นั่งจากบาทเด้อดู ไปอีลาลูกออกมาเอ้ย
เฮ้ย
คือสีเอวหวานเอวดีเนาะนางเอกอะไร
พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสุกเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุกเมืองคนกินแล้วกะขี่ซี่แล้วกะนอนค่ะ ตาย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 กูตายตายกูตายตายกูตาย กูเจียวอีไหนขึ้นควันนะลูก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 เนี่ยโอ๊ย
เดี๋ยว
ลูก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 บักลาเอาเมตภาพลูก
ไม่ให้ขึ้นไหมล่ะ
ลุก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 
ตายตายตาย
เกิดหยังขึ้นวะ
โอ๊ยจะเกิดอีไหนไปไม่ได้
มึงฟอดจะได้ฟอดคักฟอดแน่แท้
พี่หมอลำไฟยิ่งหนูอยู่ทางพี่
เนี่ย สวัสดีค่ะหมอลำผู้หญิงจะได้คือฟอดแห้งแค่ละ
เอาขนาดบาดฟอนยังซ้ำหนีได้แม่สัวลำเจ้าได้ไปฟื้นโรงพยาบาลแม่
เนี่ย
จ้า
แต่ฟอดยัง ไม่แห้งปะนี่
จ้า
ขันล่ำไม่ลาไม่อยากฟังล่ำซ้อยล่ำยายก่อนไม่นั่ง
สอง แม่เจ้าภาพเพิ่นอยากมึงฟังมึงลำ มึงลำมวนมวนให้แม่เจ้าภาพเพิ่นฟังเด้อลูกเด้อ
เอาสำนักงานคือเสียงไงแท้
จ้า
อัน อยากเบ้าเสียงดังเนี่ยจักหน่อยค่ะ
โอ้โอ้โอ้
อันมันเป็นน้ำข้นค่ะ
หมอลำหูหนวก
อันบอค่ะหมอลำหูดีค่ะ
โอ้โหดีอ๋อล่ำ
เอาอาจารย์หยุมแค่ไหนนะจากบาทเนี่ยนะ
เอาอย่างมาอยู่มาละ
แต่ฟังเสียงหมอลำไฟยิ่งหนูอะโลดอีแม่
เดี๋ยว อาจารย์ไพ่ปรับมีกไหมแน่เป็นน้ำมีกโอเคบ่
โอเคแล้วแม่นบออาจารย์โอ
เปิดปรับไม้ปรับไม้ปรับไม้เป็นน้ำไม้
ยเนาะ จะปั๊บขึ้นบอดีเนาะจะว่าเสียงหมอลำไฟยิ่งหนูเป็นจังสีเนาะอาจารย์ยุ้มขึ้นให้นางอีกจักบาทเนี่ยจ้า
เดี๋ยว ละ
อันไหนคะแม่เจ้าภาพ
มีเขากับปรับไม่แล้วแม่ว่าบ่ได้เป็นน้ำมีดอกละ
มันเป็นน้ำยางค่ะแม่
เป็นน้ำไม้ลองเปลี่ยนไม้ละเปลี่ยนไม้บ้างละ
อ่ะตัวนี้อีละเออ
ดังบ่ดังบ่ ดัง
จ้า เอาอาจารย์นั่นคืนอีกจักบาทเนี่ยนะ
ละ
มันมาเป็นน้ำมีกมันมาเป็นน้ำไม้ดอกแม่เจ้าภาพ มันเป็นน้ำมึงละอีขี้ขา อยู่นี่ มึงอย่าเบาดูคนที่หัว
ละ แม่สิเมียดอกละ
มานี่แม่เจ้าภาพ
ฮะ
มานี่มึงสิไปใส่
เอา
มา
คือว่าจังสั้นละ
อัน
ฮะ
คุณแม่เจ้าภาพสิจ้างหนูหรือบ่จ้างจ้า
อัน
สิเฝ้าไปใส่ก็ว่ามือนี่
อันก่อนที่จ้างให้แม่ไปปรึกษาอันนายกเสน่ห์ก่อนไปยังอะไร
บ่ต้องไปปรึกษาหัวปอดแหล่แม่มันผู้ใดดอกแม่เจ้าภาพเซ็นสัญญาไปโหลดแม่เจ้าภาพมือนี่เจ้าหู้บ่แม่ตั้งแต่ข่อยตั้งสำนักงานมา10 ปีนี่บ่มีผู้ใดได้แม่มีเจ้าผู้แรกได้หลงเข้ามาในสำนักงานข่อย
ให้แม่ไปขออนุญาตก่อนละ
บ่ต้องขออนุญาตในเมื่อ อภิสิทธิ์อยู่ในกำมือเจ้าแล้วแม่ในเมื่อเจ้าว่าเจ้าเป็นเมียสอสอแล้วเจ้าบ่ต้องไปขออนุญาตใครแล้วแม่เจ้าเซ็นสัญญาเลยบ่แม่มือนี้ แม่น
ให้แม่โทรไปหาสสวรจิตศรีวรหารก่อนละ
มึงเห็นบ่คะแม่เจ้าภาพค่ะ
ค่ะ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 
ปืนเด้อค่ะปืนเด้อค่ะ
ค่ะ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 
ปืนบอกนี่มันบ่มีพี่บ่มีน้องเด้อแม่เจ้าภาพ
อ่า
แน่ใส่หัวแม่นี่เจ้าสมองฟง
เห็นไหม
แน่ใส่หีเจ้านี่หมอยกระจุย คุณแม่เรียกเอาค่ะว่าคุณแม่สิจงอันใดไว้คะ
แม่บ่จ้างกูบ่จ้าง
มึงสิจ้างบ่จ้าง
กูบ่จ้างกูบ่จ้าง
มึงสิจ้างมันโอ๊ยเอาปืนกูมาแดกห้ามึงเอ้ยบัดนี้
แหม
ไม่ดัง
ฮะแหม
เป็นน้ำมึงอะไรอีห่า
ฮะ
มึงเนี่ยเป็นอย่างจังน้ำบอดีลูก
แหม
อาสาธุเด้อพี่น้องอยู่ในวัดในว่าให้มันเป็นใบอีหลีได้ไหม
ว้ายหามึง สิมาเปลี่ยนจังไหนเนาะ
นี่ล่ะพี่น้อง ความสุขเล็กๆน้อยๆจากทีมงานตลกหมอลำวัจนศิลป์ค่ะอาสวดๆให้พี่น้องสวดๆให้ผู้ข่อยจักบาทเลยนะ
ส่วนให้พี่น้องจังไหน